ไปข้าวเกี่ยว
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะตอนนี้เรา
ไม่กินผัก
มันไม่กินข้าวรถสองกินข้าวไปขึ้นสาม
ช่วยกันยก
มาไปเสือ
อะไรจะลดไวอะไรจะขึ้นไวขนาดนั้นเนาะ
เราก็จะมาลองดูก็คิดว่าน่าจะ เราจะลองดูว่า
อ่ะดึงไปได้ดึงไปได้ดึง ดึงเลย
เส้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ได้กี่อัน พรุ่งนี้ดาด้าก็ไม่อยู่ลางาน1 เดือน
อ้าว แต่ลุงบอกเวลาได้1
ใส่บัว
ปีนะ
ม้าเงินแล้ว1 ปี
ถ้าลุงบอกถ้าลุงรู้อะ
อ๋อแล้วลุงรู้ ลุงเหลือบุญรอดที่ร้องไห้นั่นแหละ
ใช่ถ้าใครลางานปุ๊บลุงหมอไปเลย 2 ปีหรือไม่ก็1
แกจะกลับไปตัด
ปีเนี่ย
หญ้าส่งไปรษณีย์มาฝาก
เออ
แต่บ้านกกอกหญ้าเนเปียเยอะหญ้าเยอะนะหญ้า
ว้าว
ลุงก็จะบอกว่าไปเลย1 ปี
งามด้วยนะ ไปเลย
อืม
ยาชิ2 วัน2 ปี
เราจะทำ
ไม่
ก็อย่างที่ป้าบอกทุกคนเลยเราก็ยังคิดภาพไม่ออกแล้วก็ยังไม่ลอง
เดี๋ยวบุญเหลือบุญรอดร้องไห้
เดี๋ยวมีเวลาว่างเราค่อยมาลอง
อืม
ตอนนี้เราคงต้องไปลองขุดให้มันเรียบร้อยก่อนดีกว่า
ไปเอาลง
เหมือนบางคนกำลังมุดอยู่ นิ้วชนกันแล้ว
ไปเอาลงไปเอาลง
ไปไป นั่นไงเขารออยู่
อย่าง สีขาวที่ป้าบอกทุกคนด้านบน
เขาเตรียมความพร้อมแล้ว
หลังจากตุ้มโฮมกินข้าวเสร็จ
ภาพมันโอ้มัน
ก็ได้เวลา
สวัสดีค่ะนะคะมาค่ะ ตอนนี้แล้วก็ขุด แล้วได้เวลาแล้วนะคะ จะยกลง โอ้ฝั่งทางโน้นเขาก็เกี่ยวข้าวนะคะ เห็นบอกว่าเห็นย่าซีบอกว่า ถ้าเขาเกี่ยวฝั่งโน้นเสร็จนะ ถ้ามันไม่มืดไม่ค่ำก็จะมาเกี่ยวของเรานะคะ FC เพราะว่ามันอยู่ทุ่งนาใกล้กันเนาะเขาก็จะต่อมาเลยนะคะ ลุ้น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 ค่ะ ว่าตอนเย็นนี้จะได้เกี่ยวหรือเปล่านะคะ
อ้าวไม่รอย่าชี้บอก ไม่รอย่าชี้เหรอย่าชี้บอกทาคอยแน่คอยอยากยกโค
ถ้ารอเดี๋ยวพูดก็ต้องไปรับเด็กนักเรียนอีก
ฮะ แล้วเกี่ยวข้าวใช่ไหมเมื่อกี้
จ้า
เกี่ยวข้าวเพราะย่าชี้บอกว่าถ้าเขามาเกี่ยวใกล้ๆเราพันนั่นแหละว่างั้น
อ้าวเหรอ
ถ้าเกี่ยวเสร็จก็จะมา
นี่
ได้เวลาลงท่อ
เกี่ยวตาเราต่อ
อ้าว
ลุ้น
แล้วนะ
อ๋อนั่นไงเสียงรถเกี่ยวข้าวอยู่แปลงนี้
ลุ้นลุ้นลุ้น
มันอยู่แปลงนี้ โอ้ย่าคอมมิวนิสต์ขึ้นสวยงามเชียว
เขาก็เกี่ยวไปเขา
อ๋อจริงบ่
เอาเสร็จแล้วไว้น่ะ คุณ2 บาทใช่ไหมไว้ เอาลงซะก่อนบอก คุณคนแห้งพุดแล้ว เข้าท้าย
อ่า
ได้ ลงแค่เดียว
อุ้ย มาเยอะแยะเลยนะต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวแล้ว
เอาเอานะ อยากได้แบบ ลำดับต่อไปคือทำสะพานข้าม เอ้า ดินไม่ใส่เอาไม้ลงแทน
อ๋อน่าจะรอ
นัด
ให้กระทบกระเทือน
อันนี้คือไม่มีใครมีชำนาญนะนอกจากลุงพล ทั้ง สายสั่งมาทางสายเลือด
DNA
ดีเอ็นเอ
เราลุ้นนะคะว่า
แล้วจะเอาขึ้นอยู่บ่ในหน้า
โบ
โม่ขึ้นเลยบอก โอ้เอาไม้อัดลงซะก่อน
จะเอาลงวิธีไหน
เลย
สวจะทำได้หรือเปล่านะคะมาลุ้นกันนะคะ FC มาลุ้นมาลุ้น
รู้ว่าทำยังไง
อะไร ยังไม่รู้เลย
จะทำอะไรยังไม่รู้เลยพี่ต้องเดินดูก่อนเนี่ย
บอกเอา เหรอ เอา เราไม่ได้ไปที่พ่อ
จะไปยกท่อบอก
ยัง
ไปยกพ่อ
รถวิ่งมาหรือเปล่า
เอามันก็ลองดู
โอ้ลมพัดเย็นๆนะ FC โอ้ลมแรงแท้
จะดังไฟสีแท้เหรอ
ไป
ได้เวลาแล้วนะ เล่า
แม่ดาบอกว่าโอ้เป็นตะนอนเรียกแต่ว่า ลมหอยหอยเลย
ลมบ่อยๆ
ตาปรือแล้ว
ตาปรือแล้วนะ
ลมว่อยๆตากะสิเยิ้มเยิ้มแล้ว
พี่ว่าลงข้างพ่อเป็นตัวพอดีไหม
น่าจะพอดี แล้วก็
พ่อไหม พ่อว่าต้องที่ไหน ตอนนี้ช่างผู้ชำนาญการ เพราะเขาทำยังไงไปเราก็ไม่รู้หรอกเขาทำไปก็ทำเลยเราดูเฉยๆเขามองไม่ออกว่าจะทำอะไร ว่าจะเฮ็ดอีหยัง
จะงาน
ถ้าพยพลอยู่เนี่ยอ้าวมันจะใส่แท็กซี่เหรอ เออเขารู้ไง
เออ
นอนอย่างนั้นนอนอย่างนี้เหรอ แต่เราดูเฉยๆเพราะว่าเราไม่รู้ไง
เขาก็ทำไป
เขาก็ทำไป
เราก็ยืนดู
เราก็ยืนอยู่ ถ้าอยู่กับลุงป่านนี้มืดบอก
ไม่
เพราะว่าตัวเองอย่างนี้ปั๊บก็อย่างนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็อย่างนี้นะอะไร
ยังไม่ได้มีตำแหน่งด้วย
ถูกไหมล่ะ
ว่ะทางว่า
<laughs>
มันได้ยินอยู่บ่
ถ้าลมไม่แรงก็ไม่ล้ม
สยองสยอง
อะไร
เอาใส่เอายางมา
อ้าวท่อนั่งยางด้วยงานนี้
ยาง
ท่อมีนั่งยาง ร้อย เขาจะทำยังไงก็ไม่รู้ทุกคนใช้รถไถดึง
กิ้งคลอยปอกโลดบ่มืด
คนเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันว่า
กิ้งกิ้งมากคลอยปอกโลดบ่
ทำยังไงคุณท่านพ่อเขาบอกแต่พอเขียวแล้วเนาะ
ไปลุ้นเป็นกำลังใจให้สวด้วยนะคะ
อะไรป้อง
FC
โอ้
ง่ายสวะ
มันคือจะเป็นยังไง
เออแล้วถ้าลองไปกิ้งดู
เนี่ย
กิ้งเลย
โอ้
กิ้งเลยคลอยปอกคลอยปอกโลด
ไปละ เขาเลยป้องเขาเลยป้องก็ทันมา
ได้จะไปกิ้งแล้ว
ประเทศได้พ่อเดียวไปเจ็บนักยังไงอยู่
มันสิเจ็บแอว
โอ้เอาอย่างน้อยจะใครก็จะไม่เห็นนั่นแหละ
ไปจับไปซื้อ
ใครก็จะไม่เห็น น่า
พลัง
โอ้
เห็ดไหมเนาะเห็ดไหมเนาะ
เอามาลงเออ
เห็ดไหมเนาะ
มา เออลิงลิงลงเข้ามาแล้ว
ไม่เคลื่อนไหวเลย
<laughs> จอมพลังเลยว่าซั่น
เย้ จอมพลัง
ร้านต้องเกี่ยวกันนะ
ฮะ
ต้องเกี่ยวกัน
เสือกเสือกเสือก
มันทับแล้ว พี่ออกมาก่อนพี่ออกมาก่อนมันทับแล้ว
เอาออกไหม
มันทับแล้ว
ครับเหรอ
เออมันทับแล้ว ไม่อีกก้อนเออไม่อีกก้อน
ว่า
พอพอ เออพอ
ไม่ถึงไม่มัดแล้วบอก
ไม่เอาเชือกออกเลย
ไม่ต้องมัดแล้วเหรอ
เออกลิ้งลงไปเลย
เอา แกะออกเลย
เออ
เปลี่ยนวิธีใหม่อีกแล้ว ตอนแรกจะใช้การผูกเชือก
กิ้งเลย
ตอนนี้ไม่เอาเชือกแล้ว
เนี่ยไม่น่ารัก
อุ้ยพอดูจอมพลัง
น่ารัก
ว้าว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 
มันจะไรกิ่งมือนะ
โอ้ยดาด้าเหรอ
หนึ่งสองอุ้ยนี่ไง
หาเห็ด
ไม่แตกแน่นะ
ใจเย็นเดี๋ยวของเขาแตกนะ
ใจเย็นใจเย็นใครบอกว่าจะเอาลง
ไม่แตกแน่นะ นั่นน่ะ นี่นะนี่นะ
มันกิ้งลงเป็นอย่าง
ไม่ได้
ลุ้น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  ลงไปแล้วไม่แตก
ร้องเพลง มายางรถ สำคัญคือ เขาต้องมายก ท่อออกจากยางรถ
เดี๋ยวลุ้นกันนะคะ
เอามาทัดฝั่งก่อน
ลุ้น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 
รถไถเขียวบอก
ว่าจะทำอย่างไร
เราต้องไถเพิ่ม
ในมือมันลงไปแล้ว
ไถเพิ่มมันแรงนะทุกคน
เอาอีกข้อหนึ่งมาลงตรงนี้นะมืด
ไถใช้รถไถยกท่อ
ดินมันอ่อนอยู่
ดูตรงประตูมันที่เราไปนั่นนะ โอ้ยท่อตรงประตู เอายางรองไว้มันก็เลย แตกอ้าวคนก่อน
แล้วดึงถอยลากไปนี่ป่ะ
แต่ถ้าเจเอามาคัดเฉยๆหรอกไม่ได้
แล้วมากัดกลางดอก
ของพ่อ คัดหลังของเจ
อืม
ไม่เป็นไรแล้ว มีซิว มีซิวเรามันแห้ง เขาเพิ่งไปใหม่ที่ด่าก็ได้หมด
รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
เรื่องเขาไอ้เรื่องไปก็เรื่อง มาเป็นเรื่องราวแบบ
อันนี้เราจะดึงมานะคะ อ๋อตูดมา
ไม่เลือด อ๋อ อ๋อ
โอ้ตูดมาให้ถึงเป้าหมายนะคะ
อ๋อคัดเชือกเลยพี่ เต็มพื้น
อีกนิดนึง
พ่อหรือเปล่า
ยังมาฮอด อ๋อเขามีตำหนิไว้อยู่นะคะ อีกหน่อยนึง ตอดมาอีก สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะลงแล้วนะคะท่อแรกนะคะ ถึงแล้ว อ๋อ
มันยากกับใส่เจ็บท้องเลย โต๊ะค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ
ต้องเพิ่มกะ
ฮะ
มันต้องแค่นี้บอก
ไม่ต้องออก
ต้องเลยแต่